สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17:30 น.แบบนี้ที่ JKN 18 Top News กับเราสองคน พี่ยุ้ย ดร.อารยา สาริกภูติ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัย และฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์เดนช
ค่ะกับรายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ Top Top ค่ะ
สวยสุขภาพดีแบบ
คุณผู้ชมคะ หัวข้อของเราวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นวันแห่งความรักในวันนี้ 14 กุมภาพันธ์ คือดูแลหัวใจกันหน่อยได้ไหม โอ้ยหัวข้อแบบว่าว้าวๆเลยนะคะ ก็จัดพิเศษมาเลยค่ะ เพื่อให้ดูแลหัวใจกัน ก่อนที่เราจะไปรับฝากดูแลหัวใจของใครๆ เราดูแลตัวเองกันก่อน หัวใจของเราแข็งแรงเมื่อไหร่ก็ค่อยไปดูแลคนอื่นเขานะคะ เพราะว่าสองหัวใจเอามาดูแลด้วยกันก็หนักนิดนึงแต่มาดูเคล็ดลับกันดีกว่าค่ะว่าเราจะดูแลหัวใจเรายังไงได้ดีนะคะ จากรายงานของกระทรวงสาธารณสุขในปี 2565 พบว่า คนไทยเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจและหลอดเลือดมากถึง 70,000 ราย เฉลี่ยชั่วโมงละ 8 คนค่ะ คาดว่าจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะคะ สาเหตุที่เกิดจากหลอดเลือดไปเลี้ยงหัวใจ หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจเนี่ยตีบตัน ขาดความยืดหยุ่นเนื่องจากการสะสมของไขมันโปรตีน และการอักเสบที่บริเวณผนังด้านในของหลอดเลือด ปัจจัยเสี่ยงที่สัมพันธ์กันกับการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด หัวใจคืออายุเพศและประวัติของครอบครัวนะคะ ระดับความดันโลหิตสูงก็ใช่ ระดับน้ำตาลในเลือดสูงก็ใช่ เป็นสาเหตุหมดนะคะ ระดับไขมันในเลือดสูง ภาวะอ้วนน้ำหนักเกิน การสูบบุหรี่การดื่มสุรา โอ้โห มันหลายสาเหตุมากเลยนะคะ วันนี้วันวาเลนไทน์ค่ะ ต้องขอสวัสดีดร.ยุ้ยกันค่ะ
สวัสดีวันวาเลนไทน์พี่เปิ้ล
ค่ะ
เราไม่มาประกบกันเหรอ
เราอย่างนี้ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีวันวาเลนไทน์ค่ะ
<laughs> ขอให้มีความรัก
<laughs>
ขอให้หัวใจแข็งแรงทุกท่านนะคะ
มันออกมาเป็นหัวใจเบี้ยวๆนิดนึงป่ะ
ค่ะ แล้วค่อยเข้าเรื่อง เรานั่งห่างกันไงค่ะ
<laughs>
<laughs> ส่งหัวใจดวงโตให้นะคะอย่างนี้นะคะ
มันเป็นหัวใจหรือเปล่า
ค่ะ ก็เรามาชวนคุณผู้ชมดูแลหัวใจกันค่ะ คุณยุ้ยจะเริ่ม ตรงไหนก่อนคะ หลอดเลือดความดันสูง สาเหตุมันเยอะแยะมากมายไก่กอง
ยุ้ยเริ่มตรงที่ว่ายุ้ยอ่ะ เจอพี่เปิ้ลวันวาเลนไทน์มา22วาเลนไทน์แล้วแปลว่าหัวใจของเราอะค่ะยังแข็งแรงดีอยู่
ค่ะ สรุปว่ายังมีชีวิตอยู่นะคะ
แล้วยุ้ยควรจะต้องเคาะโต๊ะก่อน
<laughs> สรุปว่ายังไม่ตาย
อ๋อยังไม่ตายเคาะนะเคาะนี่โต๊ะไม้ป่ะนี่โต๊ะไม้
เคาะ เคาะทำไมอะคะ
ดีเลยโต๊ะไม้
พี่เห็นคุณยุ้ยเคาะโต๊ะเรื่อยเลยอะ
ก็เวลาที่แบบมันเป็นธรรมเนียมของโรงเรียนยุ้ย
อ๋อ
ยุ้ยจบโรงเรียนผู้หญิงใช่ป่ะโรงเรียนผู้หญิงล้วนค่ะแบบเซนโยเซฟเซฟคอนแวนต์ไม่รู้ทำเซนโยเสียป่ะนะคือที่เซนโยเนี่ยเวลาเราพูดว่าเราจะไม่เป็นโรคนั้นไม่เป็นโรคนี้เราจะไม่สอบตกอะไรเงี้ยเราต้องเคาะ
อ๋อตอนเด็กๆอะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันเข้าตัว
อืม ค่ะไม่ต้องสงสัยนะคะ
เราจะ
ดร.ยุ้ยจะไม่ค่อยได้เหมือนใครเขามูแต่เด็กค่ะ
ไม่ปกติค่ะ
มูแต่เด็กไม่ใช่ไม่ปกติ
มันมูทั้งโรงเรียนเปล่า
อ๋อเขาต้องอย่างนี้
คือถ้าเราบอกเราจะไม่เป็นโรคหัวใจเราจะเจอกันในวาเลนไทน์ปีนู้นนู้นนู้นเราก็เคาะ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะอ๋อตอนแรกงงนะคะตอนนี้ไม่งงแล้วเข้าใจแล้วล่ะค่ะ
โชคดีนะนี่โต๊ะไม้เหมือนกัน
ค่ะก็ เรามีคำแนะนำในเรื่องราวเกี่ยวกับสารอาหารบ้างไหมคะในเรื่องราวของการดูแลหัวใจเพราะว่าสำคัญมากเมื่อหัวใจไม่ทำงานเราก็อยู่ไม่ได้จะวาเลนไทน์หรือจะเทศกาลอะไรตรุษจีนอะไรกันเราก็อยู่ไม่ได้นะคะเรามีสารอาหารอะไรที่ช่วยได้บ้างคะ
ก็จะบอกว่าแพทย์และนักวิทยาศาสตร์ค่ะพบว่ามีสารอาหารหลายชนิด ที่ให้ผลดีเมื่อมีการใช้ร่วมกันเพราะว่าเกิดผลที่เสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกันค่ะและผลที่เกิดขึ้นจะดีกว่าการให้สารอาหารตัวใดตัวหนึ่งแต่เพียงอย่างเดียวเปรียบเสมือนว่าสารอาหารมากกว่า1ชนิดถูกนำมาใช้ร่วมกัน1 บวก 1จะไม่เท่ากับ2แต่1 บวก 1จะเท่ากับ11
โอ้โหนี่สูตรของดร.เขานะคะค่ะ1 บวก 1ไม่ใช่2นะคะ
เนี่ย 1 กับ
1 บวก 1
1ก็คือ11ป่ะ
ค่ะ
1 1 11ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าคุณยุ้ย1จารุณี1มารวมกัน
ก็เป็น11ค่ะ
11ค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ทำงานอย่างเดียวค่ะมันพอ2คนรวมกันปุ๊บมันแตก ไปอีก11 <laughs> อย่างนั้นนะคะทีนี้พอเป็น11แล้วเนี่ยมันทำงานเสริมกัน
ใช่ค่ะ
นะคะเสริมกันได้ดี
ก็
ค่ะ
เราเลือก ที่จะทำหัวข้อนี้ในวันแห่งความรักค่ะ1 บวก 1เท่ากับ11ในทุกความสัมพันธ์ในโลกนี้ค่ะถ้า1 บวก 1เท่ากับ2อ่ะเราจะต้องไปหา1 บวก 1เท่ากับ11ให้ได้และโคคิวเทนกับแอลคาร์นิทีน ก็คือคู่นั้นค่ะที่1 บวก 1เท่ากับ11โคคิวเทนกับแอลคาร์นิทีนใช้ร่วมกันให้ผลในการดูแลหัวใจดีกว่าใช้เดี่ยวค่ะแอลคาร์นิทีนเป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายของเราผลิตได้เองโดยผลิตขึ้นจากตับและไต แอลคาร์นิทีนที่ถูกผลิตขึ้นมาจะถูกกระจายไปตามส่วนต่างๆของร่างกายและพบมากในกล้ามเนื้อโครงสร้างของหัวใจและ กล้ามเนื้อโครงสร้างของร่างกายและกล้ามเนื้อหัวใจ อย่างนี้พี่เปิ้ล
แอลคาร์นิทีนเมื่อร่วมกันกับโคคิวเทนประโยชน์มากมายเลย
ใช้คู่ดีกว่าใช้เดี่ยว
ใช้คู่กันนะคะเสริมฤทธิ์กันแล้วก็ได้ประโยชน์มากอย่างที่เรามีปัญหา
ค่ะ
1 2 3 4 5 6 หลายๆสาเหตุเนี่ยมันสามารถช่วยเราได้ดีเลยนะคะทีนี้ ถ้าพูดถึงงานวิจัยล่ะคะดร.คะแอลคาร์นิทีนที่มีต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยมีงานวิจัยอะไรบ้างคะ
งานวิจัยของแอลคาร์นิทีนเยอะมากเลยค่ะแล้วก็งานวิจัยจำนวนมากแสดงให้เห็นถึงประโยชน์ของแอลคาร์นิทีนที่มีต่อระบบของหัวใจและหลอดเลือดทั้งในแง่ของการ ร่วมบำบัดฟื้นฟูโรคหัวใจและหลอดเลือดไปจนถึงการรับประทานเพื่อป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดเมื่อเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจของเราขาดพลังงานผู้ป่วยที่ได้รับแอลคาร์นิทีนจะมีพลังงานในเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจเพิ่มขึ้น
แสดงว่าแอลคาร์นิทีนอยู่ในขบวนการผลิตพลังงานเซลล์ให้กับหัวใจด้วยสิคะ
ใช่ค่ะพี่ในขณะที่สมองของเราเนี่ยใช้แหล่งพลังงานจากน้ำตาลเป็นแหล่งพลังงานหลักเนี่ย หัวใจเนี่ยใช้ไขมันเป็นแหล่งพลังงานหลักคราวนี้ไขมันที่เราแบบกินเข้าไปส่วนใหญ่จะเป็นไขมันสายยาวซึ่งต้องอาศัยแอลคาร์นิทีนเนี่ยลากเข้าไปถึงชั้นในของไมโตคอนเดรีย เพื่อเผาค่ะ คราวนี้เนี่ยเราก็มามองการทำงานร่วมกันของโคคิวเทนกับแอลคาร์นิทีนในขณะที่โคคิวเทนเนี่ยไปจุดระเบิดขบวนการผลิตพลังงานแอลคาร์นิทีนทำหน้าที่ลากแหล่งพลังงานคือไขมันเนี่ยเข้าไปเผาค่ะจะเห็นว่าสารอาหาร2อันเวลาใช้ร่วมกันเนี่ยเป็นกลจักรสำคัญในการผลิตพลังงาน ของกล้ามเนื้อหัวใจแล้วก็กล้ามเนื้อร่างกายเราด้วย
โอ้โหเราก็ได้รับความรู้อีกนะคะว่าไขมันที่มีประโยชน์นี่มีสายยาวแบบนี้ถ้ามีสายสั้นฟังแล้วมันต้องเลคเชอร์เลยนะคะเนี่ยยังไงก็ใครอยากจะเรียนก็ไปแม่ฟ้าหลวงได้นะคะ <laughs> เจอพี่ยุ้ยเลยพี่ยุ้ยเป็นอาจารย์ <laughs> เจอทุกวัน
ใช่ ใช่ ค่ะแม่ฟ้าหลวงเลยค่ะแล้วเจอพี่ยุ้ยเลยค่ะ เจอพี่ยุ้ยอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของหลักสูตรอะ <laughs> เจอทุกวัน
ค่ะค่ะ
<laughs>
เรามาหยุดกันไว้ตรงที่ใช้คู่ดีกว่าใช้เดี่ยวดีกว่ามะนะคะดร.
ค่ะ
คะ คือ1ต่อ1ไม่ใช่เป็น2 1ต่อ1ต้องเป็น11นะคะเพื่อได้ทำงานเสริมฤทธิ์กันแล้วก็เป็นประโยชน์ มากมายอย่างที่บอกนะคะหากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เราพูดคุยกันก็สอบถามมาเข้ามาได้เลยที่ LINE @TopShopping ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะพูดถึงสารสำคัญสารอัศจรรย์ตัวแมกนีเซียมสักครู่เดียวค่ะ
Top Health Story Tip คู่อัศจรรย์บำรุงหัวใจ มีสารอาหารหลายชนิดที่ให้ผลดี เมื่อมีการใช้ร่วมกัน เพราะเกิดผลที่สัมฤทธิ์ซึ่งกันและกัน ผลที่เกิดขึ้นจะดียิ่งกว่าการให้สารอาหารตัวใดตัวหนึ่งเดียวๆ หลายเท่าตัว อย่างเช่นโคคิวเทนและแอลคาร์นิทีนสำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจทุกประเภท การได้รับโคคิวเทนร่วมกับแอลคาร์นิทีนจะทำให้ประสิทธิภาพในการบำบัดและดูแลหัวใจผู้ป่วยสูงกว่าการได้รับสารอาหารชนิดใดชนิดหนึ่งเพียงชนิดเดียว